นะคะเรามาเริ่มที่ผลการแข่งขันกอล์ฟ PGA Tour นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นรายการ John Deere Classic ค่ะ แชมป์เป็นของ เจ ที Poston นะคะ สี่ วันสกอร์ ยี่สิบเอ็ด under นะคะ ก็เอาชนะอันดับ สอง ร่วมที่มี สอง คนนะคะ ก็มีทั้งคริสเตียนเบอร์เซเนโฮแล้วก็เอเมเรโนกิลโยไป สาม สโตรกค่ะ
三元多少？
สัปดาห์นี้ทางฝั่ง PGA Tour ก็เป็นรายการ John Deere Classic เมื่อ
是的，
รายการเราในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงว่า
这样有人学校，哎呀，学校。
เอาใจช่วยนักกอล์ฟที่เข้าที่สองในรายการเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
เราพูดถึงซาฮิดพิคาร่า
ใช่ค่ะ
แต่กลายเป็นคนที่เข้าที่สองอีกคนหนึ่งที่สองร่วมที่สัปดาห์นี้มาเอาชนะคริสเตียนบูเซเนโฮแล้วก็เอเมโรกิโรไปสามสโตรกตีไกลนะครับคริสกอตนับก็กลุ่มนี้คือจบ
อืม
สิบเจ็ด อันเดอร์พาร์คะแนนเข้ากับสกอตต์สตอร์ลิงในขณะที่มือดังๆสัปดาห์นี้เนี่ยไม่ถึงกับเยอะมากนะเป็นดีๆเนี่ยการตี เจ็ดสิบสี่ นะครับแต่ก็มาเร่งเครื่องใน
ค่ะ
สาม รอบที่เหลือนะครับ
อืม ก็นักกอล์ฟชื่อดังหลายคนก็ไม่ได้ลงทำการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ชื่อดังบางส่วนก็ไปอยู่ที่พอร์ตแลนด์ด้วย
ก็ไป ไปทางฝั่ง ใช่ใช่
นะคะ ไปลงแข่งขันลิฟกอล์ฟ
คือเพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างอย่างที่เรียนว่ากลางเดือนนี้เนี่ยมันจะ
ไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
มี The Open Championship แล้วนะครับหลายคนก็เริ่มไปเตรียมตัวทางฝั่งยุโรปแล้ว
ค่ะ
ไปปรับตัวกับเรื่องของ Time Zone เรื่องของอากาศเรื่องของสภาพสนาม